มารีวิวแก้วเก็บความเย็นของทางแบรนด์ sidagar ทุกคน อันนี้เป็นคอใหม่ออกมานะครับ ต้องบอกเลยว่าสีสันเนี่ยโคตรสวยงามมากๆนะ ใครที่ชอบไซส์ใหญ่ขยับจาก 1,000 ml มารุ่นนี้เลยนะครับ เป็นของ sidagar รุ่น Pop Joy Cup อันนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 1,000 ml นะทุกคน แค่ดูกล่อง packaging ก็รู้ว่าคือน้องมีความน่ารักนะครับ มีความแบบเหมือนขนมหวาน คือถ้าสายชอบใส่น้ำเยอะๆ จุน้ำเยอะๆเนี่ยเราขอแนะนำรุ่นนี้เลยนะทุกคน ซึ่งต้องบอกเลยว่าคือดีไซน์เป็นอะไรที่ดีไซน์นี่โคตรสวยมากๆทุกคน เนี่ยใครที่ต้องการรุ่นนี้นะทุกคน คือต้องบอกเลยว่าคือเขาเป็นแก้วที่แบบว่าสีโคตรสวยงามมากๆทุกคน เป็นสีชมพูพาสเทล แล้วก็มีฝาจุกปิดหลอดมาให้ อันนี้กันฝุ่นละอองนะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเราชอบรุ่นนี้โดยที่ว่าคือระบบฝาเขาจะเป็นระบบสุญญากาศนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้จะมีเกลียวนะครับ มีแบบระบบ one click เวลาเราจะเปิดใช้งานเนี่ยแค่ดันนะครับ อย่างเงี้ยฝาก็เด้งออกมานะทุกคน ซึ่งตัวหลอดเนี่ยจะเป็นหลอดแข็งนะครับ แล้วก็จะมีซิลิโคนเนี่ยกันฝุ่นละอองให้เราด้วย ตัวนี้สามารถถอดทำความสะอาดได้นะครับ เป็นแบบ one click เลยนะครับคือเวลาใช้งานก็แค่ทำเงี้ยนะครับ จะมีระบบล็อกเปิดปิดนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเราอยากใช้งานก็แค่ดันนะครับ ฝาก็เด้งออกมานะทุกคน ตัวนี้จะเป็นสแตนเลสเกรด 316L นะทุกคน มีเทคโนโลยีกันฉนวนกักเก็บความร้อนเย็นได้ยาวนานมากๆนะครับ อันนี้เก็บร้อนเย็นได้นะครับ เก็บร้อนได้ 12 ชั่วโมงเหมือนกัน เก็บความเย็นได้ 24 ชั่วโมงเหมือนกัน แล้วก็เคลือบเซรามิกอีกทีนะครับ เป็นไซส์ใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มเลยนะทุกคนของทางแบรนด์ sidagar ใครกำลังเล็งหาหรือว่ามองหารุ่นนี้เนี่ยเราแนะนำเลย มีให้เลือกหลากหลายสีนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเขาเวลาเราเปิดฝาออกมานะครับ มันจะมีที่เก็บตรงเนี้ยเนี่ยโคตรสะดวกมากๆนะทุกคนเนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่าคือสีเขาสวยงามแล้วก็สีแบบคือมันเหมาะสำหรับผู้หญิงเนี่ยจะถือไปออฟฟิศหรือว่าจะถือไปออกกำลังกายไปเล่นฟิตเนสเนี่ยอันเนี้ยคือตอบโจทย์มากๆ คือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เราอยากจะมาแนะนำทุกคนมากๆนะสีโคตรสวยนะทุกคนเนี่ย detail งานแบบเนียบๆเนี่ยสวยมากๆ sidagar